เราไม่สวยไงเราไม่สวย
ก็ใครมันจะไปรู้ว่าขับรถอะพี่พวกมึงโทรมากูยังขับรถอยู่กูยังตอบเลย
เพราะว่าเขา
กินแล้วตัวเท่าไหนอ่ะ ตัวเท่าใหม่ไหมอ่ะ
I don't like, don't like, don't like your girlfriend ที่ยืนข้างเธอคนที่เคยเป็น my boyfriend ก็ไม่เห็นเข้ากันเท่าไรไม่รู้เธอรักเขาได้ไงไม่ make sense ที่จริงเขาก็ไม่ได้ดูเป็นคนไม่ดี
สวัสดีค่ะ
ประโยคสุดฮิตก่อนที่เขาจะหายไป
ประโยคสุดฮิตที่ได้ยินกันบ่อยมากก่อนที่เขาจะหายไปก็จะเป็นคำว่า ไปอาบน้ำนะเดี๋ยวมา เราเชื่อว่าเขาน่าจะโดนถ่วงน้ำไปแล้วค่ะนะคะ หรือเขาอาจจะโดนคดีอะไรสักอย่าง หั่นใส่กระเป๋าโยนน้ำคือเขาหายไปอย่างนี้คือประโยคสุดฮิตก็น่าจะเป็นขอตัวไปอาบน้ำอะค่ะที่ได้ยินบ่อยมากซึ่งคิดว่าค่าน้ำบ้านเขาน่าจะแพงที่สุดเลยค่ะ
ที่เจอบ่อยๆเลยในชีวิตนะคะ ก็คือแบบขออาบน้ำก่อนค่ะ มันรู้สึกว่าเป็นคำที่คนคนคนหนึ่งที่จะหาข้ออ้างไปทำอะไรได้โดยที่เราอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้เอะใจหรือแบบว่า ไม่ได้มีข้อสงสัยต่ออะไรเงี้ยใช่อย่างบางคนมาเจอแบบว่าขอคุยกับแม่ก่อนนะซึ่งแบบเอ๊ะ แม่มึงตายแล้วไม่ใช่หรอมึงคุยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเอ้ยมึงอยู่คนเดียวไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยใช่การที่คนจะขอข้ออ้างที่เลิกคุยกับเราไปขออาบน้ำอ่ะมันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายมาก
ขอไปกินข้าวก่อนนะ กินทำไมอ่ะ มึงกินเกินไปแล้วอะมึงกินเกินไปแล้วอะมึงเป็นปี่เสียเหรอ กินแล้วไม่ออกแล้วไม่อิ่มตลอดอะกินแล้วตัวเท่าไหนอะตัวเท่าใหม่ไหมอะใหม่เป็นคนกินอิ่มไงใหม่เป็นคนกินอร่อย กินอะไรนานขนาดนั้นอะเป็นไรอะเป็นคาบิกอนโปเกมอนเหรอ
ก็เขาบอกว่าเขาขับรถก่อน
นะแสดงว่ามึงอะเป็นคนที่โทรไปอะไม่รู้เวลาว่าเขาขับรถอยู่ควาย
ก็ใครมันจะไปรู้ว่าขับรถอะพี่พวกมึงโทรมากูยังขับรถอยู่กูยังตอบเลย
เพราะอะไรคะ
เพราะก็คนขับรถด้าเรามองแบบโลกสวยไงเขาขับรถอ่ะเขาไม่ว่างตอบ เออเขาขับรถไปประมาณ เขาขับรถไปแบบอาทิตย์กว่าเข้าใจปะ มือทับอกเลยอ่ะ
คิดว่าเขาหายไปเพราะว่าเขาหยอกแหละ แบบหยอกหยอก
เขาหยอกอะไร เขาหยอกอะไร
คือเขาหยอกในนะที่นี่ก็คือว่าเขาหยอกกับความรู้สึกเรา เขาหยอกแบบมาหยอกมาหยอดมาให้ทำให้อยาก แล้วก็จากไป
เพราะว่าเขาค่ะคนเราอะค่ะ ถ้าเกิดมันจะคุยกันนะคะตามมารยาทคนเราอะค่ะ ไม่ว่าเราจะไปไหนจะทำอะไร เราก็ต้องบอกถูกไหมคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆคือจะหายไปเลย มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ my god มันไม่ใช่อ่ะเขาคิดว่าเขาแบบเขาน่าจะไม่โอเคอะค่ะ แล้วเขาก็น่าจะเป็นคนที่แบบค่ะการทำแบบนี้เขาเรียกว่าค่ะ ไม่เลิศ
เราไม่สวยไงเราไม่สวย
หลังจากที่เขาหายไปเราทำยังไง
รอค่ะ มึงเอาจริงๆป่ะ เราเคยรอเป็นแบบเรารอเป็นอาทิตย์เลยเพราะมันคือประโยคที่แฟนเก่าบอกไว้เมื่อที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าคนนั้นนะคือเราช็อกมากใช่แล้วเราก็รอแบบเราก็ทักแบบอาบน้ำนานจ้าหรือแบบให้เราไปช่วยถูหลังให้ไหมมันเป็นอะไรแบบขัดตรงไหนไม่ถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแบบเอ๊ะเธอไม่เคยบอกเราเลยว่าเธอเป็นคนรักความสะอาดอะไรเงี้ยชอบการอาบน้ำหรือเปล่าแบบออกมาสักเป็นสัปดาห์แล้วมันไม่ได้มันไม่ออกมาเลย ใช่เราก็เป็นห่วงไม่ใช่อะไร
เช็คมือถือดูเอ๊ะถึงยังนะเอ๊ะผ่านไป1 อาทิตย์แล้วถึงยังนะเราเป็นห่วงกลัวเขาแบบเอ้ยรถชนเขาเรียกนะก็กลัวเขาจะเป็นห่วงเขาแบบเอ้ยรถจะแหกโค้งตกหรือเปล่าหรือเอ้ยไปชน10 ล้อหรือเปล่าหรือชนอะไรตายห่าหรือเปล่าก็เป็นห่วงไงก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คดู แต่ไม่กล้าส่งข้อความไปเพราะกลัวแบบกลัวเขาจะไปรบกวนเขาเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่คนคุยกับเราหรือแบบว่าเข้ามาทักหาเราอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งคุยอยู่ดีก็หายไปอย่างเงี้ยสิ่งที่จะทำก็คือว่าเราจะถามหาเหตุผลว่ามันเพราะอะไรเกิดจากอะไรเพราะเราไม่ดีหรือเราผิดพลาดอะไรคือคนเราอ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าไปมาลาไหว้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่หายไปโดยแบบไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยมันเหมือนคนไม่มีมารยาทมันแบบมันทำให้อีกคนนึงที่นั่งอยู่แบบเหมือนนั่งรออะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะนึกออกปะคือมันดูไม่มีมารยาทอ่ะคือไปไหนก็ควรจะบอกควรจะกล่าวควรจะเล่าควรจะให้เรารู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเลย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 เฮ้
ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็แค่อยู่เฉยๆในเมื่อเราทักไปแล้วเขาบอกว่าเขาไปกินข้าวทั้งที่มันผ่านไปประมาณ4 วันแล้วอะแต่เขาก็ยังไม่ได้ตอบแดกข้าวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะไม่คุยต่อ
แล้วมีไหมคะที่หายไปแล้วเขากลับ
มีค่ะทักมาตอนแบบไม่ต้องทักมาก็ได้นะเพราะว่าฉันเสร็จแล้วฉันแตกแล้ว ฉันแตกแล้วไม่ต้องทักมาตอนที่ฉันแตกทำไมตอนที่ฉันคุยอะคุยฉันแข็ง ฉันตอนที่คุยกันอะแข็งแต่พอเงียบแล้วทักกลับมาใหม่คือไม่ต้องทักมาแล้วฉันแตกแล้วฉันเสร็จแล้วเข้าใจปะไม่ต้องตอบนะตอนที่เขาคนอื่นเขาเสร็จแล้วอะ
มีใช่กลับมาเอาของ
ปังจังวะ
กลับมาเอาของกลับมาเอาเสื้อผ้า แล้วก็มาแป๊บเดียวใช่
เคยมีครั้งแรกที่เขาบอกเธอเราขอเวลาหน่อยนะเรายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนจริง
ไม่พอจะเข้ามาทำไมวะ
สันดานก็ผ่านไปแล้วประมาณแบบปีกว่าปีเกือบเกือบสองเกือบปีอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาแล้วก็แบบโทรมาหาเธอว่างไหมไปกินข้าวกันก็เอ๊ะทำไมวะเราก็เลยโอเควันนั้นว่างพอดีไปกินข้าวก็ได้เสร็จปุ๊บตืดประมาณคุยกันต่อประมาณเดือนนึงเขาก็บอกเขาก็เนี่ยขับรถกลับบ้าน
แล้วเหรอ
แล้วก็เงียบ
จัดขับสองรอบเลยอ่ะ
แล้วก็เงียบไม่คนละคนคนละคนคนละคนขับรถกลับบ้านเงียบไปทั้งวันแล้วก็เธอเราว่าเราไม่เหมาะกับเธอเราขออโหสิกรรม
ก็มีค่ะก็ประเภทแบบว่าพวกคนที่แบบไปไม่รอดอะค่ะ
ใหญ่เต้ทำไม
แล้วก็ต้องกลับมาตายรังอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีค่ะมันก็มีคนที่ใช่ <laughs> รังไข่ด้วยค่ะมันก็มีคนที่แบบว่าหายไปแล้วก็กลับมาก็มีค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่จะแต่บางทีก็คิดนะคะทีก็ยังอยากได้อยู่แต่บางทีก็รู้สึกว่าก็แบบในเมื่อคุณแบบคุณทำแบบนี้กับเราคุณก็ไม่ควรได้รับสิ่งดีๆจากเราอีกต่อไปอะไรประมาณ
มีอะไรอยากบอกคนที่หายไปไหมคะ
ก็อยากบอกว่าไอ้นะคะมึงไม่ควรจะหายไปโดยที่มึงแบบไม่มีมารยาทแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือการที่คุณทำตัวเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงเคยเห็นไหมเด็กสมัยเนี้ยชอบทำตัวเป็นคนเหมือนแบบว่าการแบบคุยหายตอบไลน์นิดๆทำให้เขาคิดถึงอะไรเงี้ยบอกเลยว่ามันเชยมากมันเป็นเหมือนอะไรที่แบบเหมือนกับมันดูมั่นน่ะมันดูแบบมั่นมึงมั่นนะเว้ยมันดูแบบชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบทำอย่างเงี้ยแล้วมันดูเท่มันคูลมันเก๋มันชิคอะมันเจ๋งคือสิ่งที่มึงทำมันไม่ได้เจ๋งเว้ยมันเรียกว่าคนไร้มารยาทคือคนจะไปไหนมาไหนมันต้องบอกจะเอาไม่เอากินไม่กินบอกแต่ไม่ใช่อยู่ดีหายไปเลยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้อะค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าให้มึงไปกินอิ่มนอนหลับอาบน้ำเคลียร์ตัวเองให้เสร็จว่างๆว่างแล้วอะมานั่งพิมพ์คุยกันหน่อยโทรคุยกันหน่อยนั่นแหละค่ะไม่ต้องแบบตัวเองเขาไปนี้ก่อนนะตัวเองเขาทำนี้ก่อนนะตัวเองเขาไปกินข้าวเนี่ยไม่ต้องให้ทำอะไรให้เสร็จแล้วค่อยทักมาก็ได้
คือเราไม่โกรธนะเว้ยคือเราเข้าใจได้คือสมมติว่าณวันนี้ความสัมพันธ์ของเรามันสิ้นแล้วมันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเราเข้าใจได้เราไม่ได้เป็นคนเรารู้เราโตพอแล้วเราอยากได้ยินจากปากคุณว่าต้องการอะไรวันหนึ่งที่คุณเข้ามาในชีวิตเรากล้าบอกเราได้ว่าคุณชอบเรานะคุณอยากใช้ชีวิตร่วมกับเราคุณชอบที่เราเป็นแบบแต่ณที่คุณไม่ต้องการเราอีกต่อไปแล้วทำไมคุณถึงไม่กล้าที่จะพูดออกมาว่า เราขอจบเราขอแบบไม่ใช่อาร์ตไม่ใช่อีกต่อไปแล้วทำไมคุณเลือกที่จะไปอย่างเงียบๆเอาจริงๆมันก็เหมือนกับว่าคุณขี้ขลาดมากนะกับความรู้สึกไม่เรื่องของกูเรื่องของกูใช่คุณแบบคุณขี้ขลาดมากนะทำไมเหรอคือเหมือนคุณได้สร้างอะไรไว้แล้วคุณก็ไปโดยที่คุณจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอกับความรู้สึกของคนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เราอะที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะ เราทำไมเราถึงแบบรับได้เราคุณจะตอบคำถามอะไรมาหรือคุณจะแสดงความรู้สึกอะไรมาเราพร้อมที่จะรับมันแต่คุณที่เป็นแบบผู้ชายกำยำมีแบบ มีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยรอยสักที่ข้างหลัง5แถวทำไมคุณกลับเลือกที่จะหนีเราไปโดยที่ไม่บอกอะไรเลย
ไปแล้วก็ไปไม่ต้องเสือกกลับมา
แรงมากแล้วทำไมแบบพูดจาแรงไม่เกรงใจแบ็คดรอป
มันทำให้อยากแล้วก็จากไปถ้าหลังที่หลังถ้าจะไปไม่ต้องกลับมาหรอก โป่งแล้ว
แต่จะบอกอะไรไหมสำหรับคนที่เคยเจอเหตุการณ์นี้ที่แบบเขาหายจากชีวิตเขาโดยที่เขาไม่
มันเคยมีเพลงนึงแต่จำชื่อเพลงไม่ได้เขาเรียกว่าคนจะไปก็ต้องไปอ่ะ ทิ้งขว้าง คนละเพลงคนละเพลงก็คือเหมือนกับว่าในเพลงนั้นเขาบอกว่าคนจะไปก็ต้องไปยังไงซะมันก็กลับมาไม่ได้
จากที่ปามี่เคยกล่าวเอาไว้ว่าคนจะไป
นะ เออ
ก็ต้องไป
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
จ่อยคนเล่นมุกเองยังทำหน้างงเลย
ก็
ยอมรับความเจ็บปวดแต่ฉัน อดทนแม่แทบขาดใจ
ก็ประมาณนั้นครับคนจะไปก็ต้องไปยังไงซะมันก็กลับมาไม่ได้เวลาเดินไปมันยังไม่ย้อนกลับเลยเพราะฉะนั้นแล้วจะเอาอะไรมากกว่าคนที่ผ่านไปครับ
สำหรับคนที่เจอประสบการณ์แบบนี้แล้วรู้สึกแย่เนาะก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละเราเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเปลี่ยนไปเราเอาความรู้สึกของเรามาเปรียบเทียบเนาะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกกับใครสักคนหนึ่งเราจะทำแบบนี้กับเขาไหมเราแค่ไม่ได้คุยกับเขา5วินาทีเราโคตรคิดถึงเขาจะตายแล้วอย่างเงี้ยการที่เราใครสักคนหนึ่งหายจากเราเลยอ่ะนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้มีเราอยู่ในความคิดอีกต่อไปแล้วทุกคนรู้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นแค่ยอมรับมันให้ได้เรารู้ว่าบางคนที่แบบไม่ก็ถึงเนี่ยเพราะใจหนึ่งมันยังหลอกตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยหรือว่าเขาแบบติดงานจริงๆหรือเขาแบบอาจจะไม่ว่างหรือรออีกหน่อยละกันมันเป็นการแบบหลอกตัวเองว่าเขายังรักเราอยู่แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณรู้อยู่ในใจแล้วว่า มันไม่ใช่อีกใจนึงรู้คุณรู้อยู่แล้วว่ามันต้องถึงเวลาที่มันต้องเลิกกันแล้วจริงๆเปิดใจยอมรับความถ้าวันนี้มันต้องแยกกันไป move on ให้ได้เราเชื่อว่ามันต้องมีคนที่พร้อมที่จะคบกับเราในอนาคตเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ฝากถึงใช่ไหมคนที่เคยเจอแบบเนี้ยไม่ต้องคิดมากอะไรเลยเว้ยเราก็คิดซะว่าเขามาทำให้เราอยากแล้วก็จากไป
ค่ะก็อยากจะฝากบอกไปว่าถ้าคุณมองว่าเราเป็นของเล่นที่ไม่มีค่านะคะวันหนึ่งเราจะไม่เป็นของเล่นที่แพงค่ะเราจะเป็นของเล่นที่ราคาเท่าเดิมแต่เราจะไม่ขายให้คุณค่ะ ไอ้พวกเล่นของความรู้สึก
ถ้าคุณอยากให้คนตลกคุณก็ไปจีบคนตลก
ใช่
ไม่ได้ไปจีบคนอ้วน
เอ้า
หุย
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณครับ
I don't like, don't like, don't like your girlfriend.